โอ้พี่น้องมึงครับผม โอ้พี่น้องมึง หมก นะฮะเป็นหมกปลากดนะฮะ เป็นปลากดธรรมดาได้บ่แม่นปลากดคังได้พี่น้องนะครับปลากดบ้านๆ แซ่บๆ โอ้ย ยายหวีเฮ็ดให้ เราไปสั่งผู้ใดบุ หวานหวานแห้งเดียวผม ก็พื้นบวบพี่น้องนะฮะหวานแห้งอีกครับผม บวบเอามาลวกแบบนี้โคตรหวานเลยพี่น้อง โอ้ปลากดพี่น้องเอ้ย จากของนั่งอื่นน้ำลายน้ำอยู่นะ <laughs> อยากอยู่อ่ะ <laughs> เดี๋ยวชิมป่ะ อยากอยู่ท่าน เดี๋ยวจ้องจงตัวนี้ไปให้ตากล้องก็แล้วกัน ให้ชิมให้ชิม บอกเลยว่าแซ่บ พอดียายวีเอสหมกเดียว แม่ผมเฮ็ดหมกเดียวครับผม ซิมแต่หัวมันเป็นยังไงเนาะ เอาแต่หัวมันปะ โอ้แสบพี่น้อง แสบแหง เดี๋ยวตอนนี้นะฮะขออนุญาตให้ตากล้องนะฮะ ให้ตากล้องชิมนะฮะไม่ต้องอย่างมากมายหรอกแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนกับผมนะฮะพี่จ่าไปที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณครับผม นะฮะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนที่ติดตามที่สนับสนุนที่ชี้แนะที่ทุกสิ่งอย่างนะฮะพบกันมันมีสู้เวียนสำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงครับผมสวัสดีครับ